กล้อง Basler นะคะ คู่กับตัวเลนส์ VST ที่เป็นตัวLiquid Lens เป็นการ์ด FPGA นะคะ ช่วยในเรื่องของการเลือก Image ที่เป็น Best Focus ที่ดีที่สุดนะคะ ตัวที่เฟรมเอามาโชว์วันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง 24 ล้านค่ะ 10 Gig E พอเรามีการ add การ์ดที่เป็น 10 Gig E เพิ่มขึ้นมานะคะ มันจะไปดันได้ถึงสูงสุดถึง100 เฟรมนะคะ จะได้ตั้งแต่ High Frame Rate แล้วก็High Resolution ด้วยค่ะแต่เนี่ยมาพร้อมกับมี Deep Learning แล้วก็มีRule Base ด้วยค่ะ Product ใหม่ที่เพิ่งออกมาของกล้อง Basler นะคะ นี้เขาพัฒนาให้มันเป็น C mount
อืม
ฉะนั้นสามารถใช้ได้กับกล้องอย่างเช่นตัวฝั่ง 10 Gig E ก็ได้เหมือนกัน
ครับ อ่า
ใช่ค่ะราคาน่ารักอยู่ค่ะ
หรือเปล่า ราคาน่ารักอยู่ครับ สวัสดีครับคุณเฟรมสวัสดีครับผมวันนี้พอขออนุญาตมาถ่ายก็อยากจะให้ทางคุณเฟรมช่วยแนะนำโซลูชันที่มาออกในวันนี้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันก่อนละกันครับ
สวัสดีค่ะคุณแจ็ค ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟรมนะคะจาก Soda Vision ค่ะ
ก็เดี๋ยวคุณเฟรมช่วยแนะนำหน่อยครับว่าวันนี้เราเอาตัวเทคโนโลยีหรือเอา product อะไรมาโชว์ให้เพื่อนๆฟังบ้างโอเคมา
ค่ะ อย่างตัวแรกนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นกล้อง Basler นะคะ คู่กับตัวเลนส์ VST ที่เป็นตัวLiquid Lens นะคะ ที่จะทำงานคู่กับตัวการ์ดของ Basler เช่นเดียวกันค่ะ ที่เป็นการ์ด FPGA นะคะ ซึ่งตัวการ์ดนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเลือก Image ที่เป็น Best Focus ที่ดีที่สุดนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะเป็นการกล้องเนี่ยจะทำการ snap ทั้งหมด 100 ช็อตนะคะ เพื่อรูปเช็ครูปภาพที่ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเฟรมจะสาธิตให้ดูนะคะ อย่างเช่นว่าเราลองกล้องเข้ามาฟึบมันก็จะเลือกภาพได้เลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนไปเป็นกล่องฟึบ
นี่ อืมครับ
ซึ่งตัวการ์ดนะคะจะทำการประมวลผลได้ค่อนข้างไวทีเดียวนะคะ
ครับก็คือนี่ภาพฝั่งซ้ายนี่คือกล้องกำลังถ่ายอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็คือเลือกเอาภาพที่ชัดที่สุดที่กล้องถ่ายเนี่ยเอามาโชว์
ถูกต้องค่ะ
ให้ดู
ใช่ค่ะ
ประมาณคือเราไม่ต้องตัดสินใจอะไรเองตัวซอฟต์แวร์ตัวการ์ดเป็นคนเลือกให้
ใช่ค่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยประหยัดเวลาในการทำ
เยี่ยมเลย ครับ
analysis time มันก็จะช่วย
ครับ
save เวลาได้ยิ่งขึ้น
ดูแบบค่อนข้างเร็วมากเลยปึ๊บปึ๊บเนี่ยปึ๊บนี่เร็วนะฮะโอเคครับ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมโอเคนี้เป็น station แรกที่ทางโซดาเขาได้เอามาโชว์ในงานวันนี้เนาะครับผมก็เดี๋ยวมาดู station ที่2กันดีกว่านะครับ station นี้คุณเฟรมเราอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ทาง Soda Vision นะคะ เอากล้องของ Baumer มาโชว์ ซึ่งในตัวที่เฟรมเอามาโชว์วันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง 24 ล้านค่ะ 10 Gig E
อืม
ทำไมถามว่าต้องเป็น 10 Gig E นะคะ ซึ่งตัวกล้อง 24 ล้านปกติแล้วเนี่ย มันจะมีความ frame rate ที่ต่ำ อย่างเช่น 10 เฟรม หรือว่า 8 เฟรม แต่ทีเนี้ยพอเรามีการ add การ์ดที่เป็น 10 Gig E เพิ่มขึ้นมานะคะ มันจะไปดันได้ถึงสูงสุดถึง100 เฟรมนะคะ แสดงว่ากล้องตัวนี้มันจะได้ตั้งแต่ High Frame Rate แล้วก็ High Resolution ด้วยค่ะ
อืม
จะเห็นได้ว่ามัน speed ค่อนข้างไวเลยนะคะ
เร็วครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ละกันนะที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะมา present ให้กับตลาดประเทศไทย เพราะปกติในตลาดประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้เป็น GigE USB กันซะส่วนใหญ่เนาะแต่ทีนี้เทคโนโลยีเราแบบค่อนข้างที่จะต้องประเทศไทยเราควรต้องก้าวกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นเป็นงานที่ละเอียดมากๆ
นะฮะ
หรือว่าเป็นชิ้นงานที่ชิ้นเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ตัวกล้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ
โอเคครับ ก็ทั้งหมดก็น่าจะนี่ station ที่ 2 ก็น่าจะมีประมาณนี้ เอ้ยอยู่ซอฟต์แวร์ที่ใช้ develop ใช้ซอฟต์แวร์อะไรครับเนี่ยเห็นมี inspection เราด้วย
ตัวนี้จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Aurora Design Assistant นะคะ แต่ว่าชื่อเก่าของเขาชื่อว่าMatrox ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะตัว Matrox เนี่ยเขาอยู่ภายใต้แบรนด์ Zebra ค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น Flowchart Based แล้วก็จะมีหน้า Operator View เนี่ยที่เป็น Web Based ด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมาพร้อมกับมี Deep Learning แล้วก็มีRule Based ด้วยค่ะ
โอเคครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์อีกหนึ่งตัวที่อยู่ในตลาดประเทศไทยตอนนี้นะครับผมซึ่งโซดาเป็น
ค่ะ Distributor
distributor
เป็น partner ดีกว่าค่ะตัวแทนจำหน่าย
อ่ะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจในซอฟต์แวร์ตัวนี้ทางโซดาก็สามารถ training อะไรอย่างนี้ให้ได้
training ให้ได้ค่ะ เป็นเบื้องต้นถ้าสมมติสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ
โอเค เยี่ยมครับคุณเฟรมมาต่อไปเดี๋ยวมาดู station นี้ดีกว่าคุณเฟรมมีอะไรเป็นไฮไลท์บ้าง
ค่ะ station ถัดมานะคะจะเป็น station Line Scan ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นProduct ใหม่ที่เพิ่งออกมาของกล้อง Basler นะคะ ปกติกล้อง Line Scan เนี่ย ถ้าจะเห็นก็คือตัวเลนส์ตัวเมาส์ของเลนส์นะคะ
อืม
มันจะค่อนข้างที่จะใหญ่
ใช่
อย่างเช่น F mount
ครับ
แต่ตัวนี้เขาพัฒนาให้มันเป็น C mount
อืม
ฉะนั้นสามารถใช้ได้กับกล้องอย่างเช่นตัวฝั่ง 10 Gig E ก็ได้เหมือนกัน
ครับ อ่าโอเคครับแต่คือตัวนี้เป็น
ใช่ค่ะ
C mount ความละเอียดเท่าไหร่นะครับคุณเฟรม
ตัวนี้อยู่ที่ 2K ค่ะ
2K นะครับแล้วก็ interface ก็ยังเป็น
ใช่ค่ะ
GigE อยู่
Gig E อยู่ใช่ค่ะ
ใช่ครับมีทั้ง mono และ color เลยใช่ไหมจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับก็จริงๆก็คือมันจะช่วยประหยัดในเรื่องของตัวโปรเจกต์ด้วยประหยัดในเรื่องของ
ใช่
part ต่างๆด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าตัวพอมันเป็น C mount ครับทุกคนก็คือมันจะใช้เลนส์ที่แบบตัวเล็กลง
ใช่ค่ะ
ตัวราคากล้องผมก็ยังไม่มั่นใจอาจจะถูกลงด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะราคาน่ารักอยู่ค่ะ
ราคาน่ารักอยู่ครับตัวเลนส์ก็คือพอมันเป็นเลนส์เล็กลงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะสามารถ
ก็
common กับ โมเดลอื่นๆได้เหมือนกัน
ยอดเยี่ยม
หาง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็เป็นอีก product หนึ่งที่น่าสนใจแล้วยังมีน้อยนะครับในตลาดอันนี้น่าจะเพิ่งมาใหม่เนาะครับตัวนี้ก็จะเป็น
หน้าตาซอฟต์แวร์นะคะ ก็คือเราจะมีการ ทำตัวการ matching ภาพแล้วก็จะมีการ OCR นะคะ ซึ่งตัว tool OCR ตัวนี้เราใช้เป็น Deep Learning OCR
โอ้
หมายความว่า Deep Learning เนี่ยเขา train ตัวฟอนต์หรือว่าตัวหนังสือของภาษาอังกฤษมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องมีการ
อืม
train เพิ่ม ซึ่งตัวนี้ใช้ตัว
อืม
Aurora Design Assistant เหมือนกันค่ะ
อ๋อยังมี Deep Learning ด้วยในตัว
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วตัว OCR นี้คือแบบแทบไม่ต้อง train ใหม่เลยเขา
ใช่ค่ะ ไม่ต้อง train เลย
มี pre-train มาให้แล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมครับ ก็ดูเป็นซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับคุณเฟรมเดี๋ยวทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะที่ทางโซดาได้เอามาออกโชว์ แต่ทางโซดาน่ารักมากๆเลย เพราะว่าทั้ง3 station มี product ของ VST อยู่ทุกทั้ง3 station เลย ฝากคุณเฟรมปิดรายการให้ทางผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทาง VST ก็ได้นะคะ
ครับ โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย